ฉันพร้อมจะรักไม่เกี่ยวเธอได้ตังค์ ฉันพร้อมร่วมรักในเงาที่อาว่าไฟสวยสดและขึ้นเธอไปกับรักอันเหี้ยมโหด yeah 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 จังรู้ก็รู้นี่แหละที่ต้องเป็น จังรู้ก็รู้มองตาที่เธอร้อนแรงดังกำเพียงรำพันถอยรวมทุกคำ yeah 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 สุดโสมมจมอาเวจีได้เท่านี้โซที่ตัวเราก็เธอเป็นนาง poison กรอบปากด้วย poison พิไลกับเกินจะหมดเกินยี่สิบพันกันจะถอยมันอย่าพิษนั่นเราเองที่เลือกมันใช้ทุกคืนทำจนพรุ่งนี้เราไม่มีฝัน ฉันบอกการฉันเลยนะคนดีเอายังไงให้ทำให้ย่ำยี เรื่องราวบนตัวฉันควรจะตายมาลัยด้วย poison ฉันนี่ชำนาญในการแสงธรรม ฉันพร้อมจะภาพทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ฟังแล้วพอจะแตกและแยกทางเรือนรางแย่แย่แย่มันยากเกินไม่อาจคิดฝืนก้มหน้าอมคมกลืนมันไป ก็เธอเป็นนาง poison เราปาด้วย poison สำลายพิไลจนหมดเอินไม่อาจฝืนต้องกลับขึ้นรถมันอย่าพิษนั่นเราเองที่เลือกมันใจทุกคืนดาวพรุ่งนี้เราไม่มีฟัน ฉันบอกการฉันเลยนะคนดีเอายังไงให้ทำให้ย่ำยี เรื่องราวตัวบัวฉันควรจะตายมันไหลด้วย poison poison กำลังจมใน poison ยิ่งโตก็ไปเท่าไรที่แกเอาใหญ่ชูดวงว่างเปล่า poison เจาะลงมาด้วยเพชรยาหวังพรุ่งนี้จะไม่ให้ลืมตาให้เราลอด